คุณรู้ไหม แค่คุณใช้สิทธิ์ผิดปีเดียวนะ เสียเงินภาษีไปเฉียดแสนโดยไม่จำเป็น หลายคนคิดว่าลดหย่อนภาษีเนี่ยมีแค่ SSF RMF ประกันชีวิต แต่จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้รัฐเปิดทางให้ลดหย่อนได้เนี่ยเจ็ดสิทธิ์ใหญ่ๆนะ ที่คนไทยไม่รู้ไม่กล้าใช้ คิดว่าตัวเองเนี่ยใช้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้บอกให้รู้นะ สิทธิ์ไหนลดได้เท่าไหร่ ใช้ยังไงให้ลดสูงสุดดูให้จบนะ รับรองว่าคุณเนี่ยเอาไปใช้ได้ทันที ปีนี้หลายคนเสียภาษีเกินความจำเป็นนะ เพราะว่าใช้สิทธิ์ไม่ครบ โดยเฉพาะพนักงานบริษัทฟรีแลนซ์และคนที่มีรายได้หลายทาง งั้นเราเริ่มสรุปแบบไวๆ ตาตรงสุดๆไปเลยดีกว่า สิทธิ์ที่หนึ่ง SSF ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ คือเป็นของที่ช่วยลดภาษีได้แรงสุดนะ เพราะว่าลดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แต่ก็ไม่เกิน สองแสน บาท อันนี้คนเข้าใจผิดเยอะนะ คิดว่าต้องซื้อเยอะไม่จำเป็น ทีนี้แนะนำสูตรง่ายๆ ถ้ารายได้ทั้งปีคุณเนี่ยประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาท ซื้อสักหมื่นหนึ่งถึง สองหมื่น บาทเนี่ยก็ประหยัดภาษีได้แล้วนะ ถ้ารายได้เกิน หกแสน ไปจนถึง หนึ่งล้านเนี่ยซื้อสัก สามหมื่น ถึง หกหมื่น เนี่ยก็จะคุ้มกว่ามาก อย่าซื้อสุ่มนะ เลือกตามความเสี่ยงของตัวเอง เดี๋ยวท้ายคลิปจะแนะนำวิธีคำนวณง่ายๆแล้วกัน สิทธิที่สอง RMF ลดหย่อนได้สูงสุด ห้าแสน บาท คนกลัวนะ เพราะว่าเงื่อนไขเยอะ แต่จริงๆเนี่ยใช้ลดหย่อนได้หนักมาก หากได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะ แล้วก็รวมกับกองทุนเพื่อเกษียณทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาท บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากจะปิดเกมภาษีปีนี้แบบรอบเดียวจบ แต่ก็ต้องเช็คดีๆนะ ว่าเคยซื้อปีไหนแล้วบ้าง เพราะว่า RMF เนี่ยห้ามหยุดนานเกินปี สิทธิที่สาม ประกันสุขภาพตัวเอง หรือไม่ก็พ่อแม่ สิทธิที่คนพลาดเยอะที่สุดนะ เพราะคิดว่าถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายพ่อแม่เนี่ยก็ลดไม่ได้ อันนี้ไม่จริงนะ ประกันสุขภาพตัวเองเนี่ยลดได้สูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท ประกันสุขภาพพ่อแม่ก็ลดได้นะ สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ก็ต้องไม่มีรายได้เกินเงื่อนไข รวมกันเนี่ยได้สูงสุด สี่หมื่น บาทนะ แล้วก็ใช้ได้เกือบทุกแบบเลย ทั้ง โอ พี ดี ไอ พี ดี โควิด โรคร้ายแรง สิทธิที่สี่ ดอกเบี้ยบ้านปีละ หนึ่งแสน ใครมีผ่อนบ้านนี่ห้ามพลาดนะ ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยลดได้ปีละ หนึ่งแสนนะ แต่ว่าคนมักจะทำผิดสองเรื่อง หนึ่ง ไม่ใส่จำนวนเงินต้น สอง ใส่ยอดโปะเพิ่ม คือต้องใช้แค่ดอกเบี้ยบ้านตามใบทวีห้าสิบเท่านั้นนะ ลดได้เนี่ยแรงจริง โดยเฉพาะคนที่เข้าขั้นภาษี สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิทธิที่ห้า บริจาคลดหย่อนได้สองเท่า หลายคนไม่รู้นะ บริจาคบางที่เนี่ยลดหย่อนได้สองเท่า เช่น โรงพยาบาลรัฐ มูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉิน บริจาคโลหิต อันนี้ลดหย่อนได้ตามเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายด้วยนะ แล้วก็โรงเรียนในกำกับรัฐ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เยอะนะ โดยเฉพาะปลายปีที่อยากจะลดภาษีแบบถูกต้อง สิทธิที่ หก ประกันชีวิตลดหย่อน หนึ่งแสน บาท ตัวนี้ก็กลับมาน่าสนใจอีกแล้วนะ ประกันชีวิตแบบธรรมดาเนี่ยลดได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท แต่ก็ต้องเป็นกรมธรรม์ที่มีคุ้มครองชีวิตเกิน สิบ ปีขึ้นไป ถ้าเป็นประกันควบคุมการลงทุนเนี่ยบางกรมธรรม์ก็ลดได้นะ แต่บางตัวเนี่ยก็ลดไม่ได้ก็ต้องดูให้ดี สิทธิที่เจ็ด สิทธิลดหย่อนพิเศษซ่อมบ้านซ่อมรถจากภัยพิบัติ ปีที่แล้วหรือว่าปีนี้เนี่ยน้ำท่วมลมแรง พื้นบ้านเสียรถพัง ใช้สิทธินี้ได้เลย รัฐให้ลดหย่อนตามจริงเลยนะ แบบมีเพดานเฉพาะปีนั้นๆ คนใช้สิทธินี้เนี่ยน้อยมาก ทั้งที่ประหยัดได้หลายพันหลายหมื่นทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดนะ ยกตัวอย่างคุณมีรายได้ปีละ ห้าแสน บาท ถ้าคุณใช้สิทธิ์แบบนี้นะ เอส เอส เอฟ เนี่ยซื้อไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประกันสุขภาพตัวเองสักหมื่นหนึ่งดอกเบี้ยบ้าน หกหมื่น บริจาค สองเท่านะ ห้าพัน คิดลดเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะ รวมลดหย่อนเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ภาษีที่คุณต้องจ่ายไปเนี่ยหายไปประมาณ เก้าพันห้าร้อย ลบด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วแต่ชั้นภาษีนะ คุณเห็นไหมว่าแค่จัดสิทธิ์ให้มันถูกเนี่ยเงินคืนภาษีก็พุ่งจริงเลยนะ เพื่อนๆ ถ้าปีนี้อยากจะประหยัดภาษีแบบไม่เครียดแค่เช็คเจ็ดสิทธิ์นี้ให้ครบนะ คุณก็จะจ่ายน้อยลงแบบถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์